ฮัลโหล สวัสดีแฟนๆ ชาวไทยทุกคนเลยนะคะ คือแบบวันนี้มีเรื่องอยากจะมาแชร์มาก มันเริ่มมาจากที่นี่เลยค่ะ คือเราไปไถหน้าจอเจอคลิปวิดีโอสั้นๆ ใน TikTok มาเว้ยเธอ คือมันแค่ไม่กี่วิเองนะ แต่เชื่อไหมว่าผลลัพธ์มันแบบโอ้โห คลิปสั้นแค่นั้นแต่มันกลายเป็นไวรัลเฉยเลย คือพอเข้าไปดูในคอมเมนต์นะ ชาวจีนเอยชาวต่างชาติเอยแห่กันมาคอมเมนต์กันแบบมืดฟ้ามัวดิน แล้วไม่ใช่แค่คนนอกนะจ๊ะ แฟนๆ ชาวไทยเราเองก็ไม่แผ่วเข้าไปถล่มคอมเมนต์กับเขาเหมือนกัน ซึ่งในคลิปเนี่ยมันก็คือพี่ๆ ทหารไทยในเครื่องแบบหล่อเนี้ยบ ดูเรียบร้อยเชียวล่ะ บางคลิปก็เป็นภาพกิจกรรมที่เขาทำเล่นกันในค่าย หรือบางทีก็เป็นช็อตที่คนตั้งใจถ่ายพี่ทหารเขาตรงๆเลย แต่สิ่งที่ทุกคนโฟกัสตรงกันแบบไม่ได้นัดหมายก็คือ ความหล่อเหลาค่ะคุณขา ฟังไม่ผิดค่ะ คลิปนี้มันขับเคลื่อนด้วยความหล่อล้วนๆ จนสาวจีนนี่แบบแห่กันมาเจอคลิปทหารไทยในฟีดข่าวเต็มไปหมด บางคนตอนแรกอาจจะกดเข้ามาเพราะนึกว่าเป็นข่าวความมั่นคงซีเรียสซีเรียสหรือบางคนอาจจะแค่ชอบดูคนใส่เครื่องแบบ แต่ไปไปมาๆทุกคนมาจบที่จุดเดียวกันคือ เอ๊ะทำไมทหารไทยงานดีจังเลยอะประเด็นนี้แหละค่ะที่ทำเอาโซเชียลจีนแตกแตน แต่ก่อนไปฟังความปังนะคะ
ผู้ชมเคยเป็นไหมคะ กำลังดู YouTube เพลินๆ อยู่ดีๆ โฆษณาก็เด้งขึ้นมากวนใจแบบไม่เกรงใจใครเลยอะคือมันขัดอารมณ์มากแม่ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้มีทางออก ขอแนะนำเลย YouTube Premium จาก Docky พี เอ็ม บอกเลยว่าโปรนี้คือดีต่อใจ ราคาเริ่มต้นคือสบายกระเป๋ามาก แบบไม่ต้องคิดเยอะ หลักสิบเท่านั้นเองคุณผู้ชม อันนี้คือถูกจริงไม่ได้พูดเล่น แถมยังมีแอดมินคอยดูแลตลอดนะคะ มือใหม่ก็ใช้ได้ ไม่ต้องกลัวงง ใครสนใจติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ at docky pm แต่เดี๋ยวก่อนสำคัญมาก ถ้าบอกไปเลยว่ามาจากช่องข่าวเม้นสด เขามีบริการพิเศษให้แบบเหนือกว่าเดิมอีกนะคะ อันนี้คือบอกต่อจริงๆ เพราะดู YouTube ทั้งทีจะมีโฆษณามาขัดอารมณ์ทำไมล่ะเนอะ
คอมเมนต์ฝั่งจีนนี่คือพีคมากนะเธอ หลายคนชมว่าทหารไทยเราหน้าตาดีกว่าดาราจีนบางคนซะอีก ว้าย แรงมากกา แล้วเสียงส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะว่า หน้าแบบนี้เป็นดาราได้เลย หรือบางคนก็สงสัยถึงขั้นว่า นี่เขาคัดหน้าตามาออกรบหรือเปล่าเนี่ย ยิ่งช็อตไหนพี่ทหารเขายืนเท่ๆใส่แว่นดำนะ อืมบอกเลยว่าดูดีดูเข้มเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเวลาอยู่ในชุดทหารแล้วทำอะไรที่มันขัดกับลุคแข็งแกร่ง อย่างการเต้นโชว์หรือทำท่าทางน่ารักน่ารักนี่คือได้ใจสาวจีนไปเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปเต้น คลิปกิน หรือคลิปเล่นกันในกองร้อย คือมันได้รับความนิยมแบบสุดๆ แล้วเชื่อปะ บางคลิปนี่ไม่มีเพลงประกอบ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ เป็นแค่ภาพเดินลาดตระเวนหรือปฏิบัติหน้าที่ปกติ แต่มันถูกแชร์ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนงง พอเรากดเข้าไปส่องคอมเมนต์นะ โห มีแต่คนเข้ามาอวยเรื่องรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของทหารไทยกันยกใหญ่ สาวจีนเขายังเมาส์ต่ออีกนะว่า ทหารบางประเทศดูแข็งทื่อ ดูดุเกินไป กล้ามโตจนน่ากลัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ทหารไทยเราคือละมุนค่ะ รูปร่างดูพอเหมาะพอดีไม่ดูขึงขังจนเกินไป ยิ่งเวลาที่นักท่องเที่ยวจีนไปขอถ่ายรูปนะ แล้วพี่ทหารเขามีอาการเขินอาย แอบอมยิ้มนิดๆนะคะคุณขา จุดนี้แหละที่สาวจีนเขาบอกว่าตกหลุมรักรอบที่ล้าน คือเขามองแล้วรู้สึกไม่อึดอัด พี่ทหารไทยเราดูไม่ขี้อวด ไม่โชว์พลังเกินความจำเป็น ทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมด จนเขาตั้งคำถามกันให้แสดเลยว่า คัดหน้าตามาหรือเปล่า หรือว่าต้องเรียนโรงเรียนไหนถึงจะหน้าตาดีแบบนี้ แต่ที่ทำให้กระแสพุ่งแรงที่สุดนะ ไม่ใช่คลิปซ้อมรบที่ดูน่ากลัวนะจ๊ะ แต่เป็นคลิปที่พี่ทหารเขาช่วยอุ้มเด็ก ช่วยน้องหมาหรือช่วยชาวบ้านตอนมีวิกฤต สาวจีนเขาคอมเมนต์ตรงกันเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่ทหารแล้วนะ แต่คือคนที่ปกป้องผู้อื่นจริงๆ inner พระเอกซีรีส์มาเลยแม่ วันนี้เราก็เลยรวบรวมคอมเมนต์จากสาวจีนที่พูดถึงทหารไทยมาให้อ่านกันแบบจุใจ คือเขาไม่ได้ชมแค่หน้าตานะ แต่เขาชื่นชมภารกิจที่พี่เขาทำด้วย แต่ก็นั่นแหละ เรื่องความละมุนนี่คือยืนหนึ่งจริง ๆ ลองฟังดูนะ คอมเมนต์แรกบอกว่า เวลาขอถ่ายรูปทหารไทยดูเขินๆอายๆนิดๆ ดูแล้วน่ารักจริง ๆ อันนี้เราก็เห็นด้วยนะ ดูตะมุตะมิมาก คอมเมนต์ต่อมา ทหารไทยไม่ใช่ไอดอลไม่ใช่ดารา แต่หน้าตาคือเป็นได้เลย ชาวจีนอีกคนบอก แค่เห็นคลิปเต้นหรือยกเวทเบาๆ ฉันก็รู้สึกดีแล้ว เอ็นดูความฟินของนางนะ คอมเมนต์นี้เด็ดสุด หน้าตารูปร่างแบบนี้ไม่น่ามาออกรบเลยนะ ควรเป็นดารานักแสดงมากกว่า ส่วนคนนี้มาแนวสายรุกนะ เห็นความแข็งแกร่งแล้วใจละลาย อยากทำผิดกฎหมายในไทยเพื่อให้พี่เขาจับจริง ๆ โอ้ยใจเย็นก่อนสาว อีกคนบอกไม่เคยรู้เลยว่าทหารไทยจะงานดีขนาดนี้ มีหลายคนที่ตรงสเปคฉันเลย ยังไม่หมดนะจ๊ะ ฝั่งสาวเวียดนามเขาก็ร่วมวงด้วยจ้า สเปคเขาก็คล้ายๆเรานี่แหละ ชอบผิวขาว ตาโต ตาคม แนวพิมพ์นิยม คอมเมนต์เวียดนามก็ถล่มทลายเหมือนกัน เช่น ตอนแรกนึกว่าหล่อแค่เพราะใส่แว่น ที่ไหนได้พอถอดแว่นมาออร่าพุ่งทะลุใจไปเลยจ้า นี่แหละเสน่ห์ทหารไทย มีทั้งความละมุนและความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน อยากเอาของไปสนับสนุนทหารไทยตอนนี้เลย หน้าตาดีแบบนี้ฉันพร้อมเปย์สายเปย์ก็มานะจ๊ะ สุดท้ายคือนักท่องเที่ยวเวียดนามบอกว่า เพิ่งไปไทยมา เห็นพี่ทหารขับรถผ่านบนถนน ดูดี ดู smart และดูแข็งแกร่งมาก เนี่ยทุกคน คลิปพวกนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะว่าทหารไทยเรานี่อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เราทันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ เพราะความหล่อความดูดีของพี่ๆเขามันเป็นความหล่อที่แท้จริง แบบไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องพยายาม present แต่มันสัมผัสได้เองโดยไม่ต้องอธิบายเลยล่ะค่ะ ขนาดคนไทยเราเองยังเข้าไปแซวกันเพียบเลย เอาละค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องพี่ทหารงานดีจนเป็นไวรัลแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้ใต้คลิปเลยนะ แต่ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารแนวหน้าทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำหน้าที่เพื่อพวกเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ